สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ค่ะสถานที่แรกที่เรากำลังจะไปนะคะก็คือสวนสละอาทิตย์ตั้งอยู่ตำบลคลองปราบอำเภอบ้านนาสาร มีพื้นที่ทั้งหมด 152 ไร่ เป็นสวนสละที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสวนสละอาทิตย์กันแล้วนะคะ เราสามารถเข้าชมสวนได้เลย โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าสวนนะคะ เราเข้าไปชมบรรยากาศในสวนกันเลยค่ะ ค่ะสละที่เห็นว่ามีป้ายติดอยู่เป็นสละที่ได้รับการผสมจากเกสรตัวผู้แล้ว เลขที่ป้ายติดเป็นวันแรกที่เขาได้ผสมเกสรจากตัวผู้มา นับจากวันที่ผสมเกสรไป 9 เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตได้เลย เจ้าของสวนชื่อว่าคุณอาทิตย์มติธรรมได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าพ่อสละแดนใต้ ค่ะและในบริเวณสวนก็จะมีบ่อเลี้ยงปลา ถ้าต้องการให้อาหารปลาสามารถหยอดเงินในกล่อง 20 บาท และสามารถหยิบอาหารปลาได้เลย ปลาในบ่อส่วนมากก็จะเป็นปลานิล และก็จะมีเก้าอี้ตั้งอยู่ไว้สำหรับถ่ายรูป แต่ละจุดในสวนก็จะมีสละตั้งไว้ เราสามารถหยิบชิมได้เลยค่ะ สละแล้วนะคะ ก็ยังมีสัตว์เลี้ยงที่เราสามารถให้อาหารได้ ไม่ว่าจะเป็นควายเผือก แกะ แพะ ห่าน และในโซนด้านหน้านะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์จากสละในสวน เช่น สละลอยแก้ว น้ำสละ สละชั่งกิโล ราคาจับต้องได้สามารถซื้อเป็นของฝากได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่น้ำตกเหมืองทวดนะคะ น้ำตกเหมืองทวด ตั้งอยู่ที่ตำบลเพิ่มพูนทรัพย์อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงกันที่น้ำตกแล้วนะคะ น้ำตกเหมืองทวดมีทั้งหมด 3 ชั้น ชั้นแรกมีชื่อว่าหนานปั้นน้ำ มีระยะทาง 100 เมตร ชั้นที่ 2 ชื่อว่าริมไผ่ มีระยะทาง 600 เมตร และชั้นที่ 3 ชื่อว่าเหมืองทวด มีระยะทาง 900 เมตร เส้นทางการเดินมีความลาดชันนะคะ จึงต้องใช้ความระมัดระวังในการเดิน และชั้นที่พวกเราอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นชั้น 2 ชื่อว่าชั้นริมไผ่ มีลักษณะคล้ายกับลำธาร เส้นทางหลังจากนี้ค่อนข้างที่จะรกนะคะ พวกเราจึงไม่สามารถขึ้นไปที่ชั้น 3 ได้ เพราะว่าพวกเราไปกันมีแต่ผู้หญิง 5 คนจึงไม่กล้าที่จะเดินขึ้นไป แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะไปแนะนำให้ไปกันเป็นแก๊งใหญ่ ๆ หรือว่ามีผู้ชายไปด้วยนะคะ พวกเราจึงตัดสินใจเดินทางกลับค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะ ริมคลองฉวางตั้งอยู่ตำบลบ้านนาสาร อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ฝั่งตรงข้ามคลองจะเป็นรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมตั้งอยู่ด้านหน้าเขา และฝั่งที่พวกเรายืนอยู่ จะมีบรรยากาศที่ร่มรื่น ลมพัดเย็นสบาย สามารถนำของมานั่งปิกนิกกันได้ค่ะ มีมุมถ่ายรูปที่สวยงาม เป็นภูเขาตัดกับท้องฟ้า เพื่อนๆ สามารถมาถ่ายรูปกันได้นะคะ
สถานที่สุดท้ายนะคะ เป็นสถานที่ไฮไลท์ของทริปนี้ก็คือเนินทรายเหมืองแกะ เนินทรายเหมืองแกะตั้งอยู่หมู่บ้านเหมืองแกะ ตำบลนาสาร อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติ ความสวยงามของที่นี่ก็คือทรายที่ทับถมกันเป็นเวลานาน มีความสูงต่ำสลับกันไปมา ความสูงประมาณตึก3ชั้น อยู่กลางป่ามีต้นไม้ล้อมรอบ แต่ต้องเที่ยวด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะอาจจะเกิดจากการลื่นไหลของทรายลงมาได้ค่ะ สำหรับทริปท่องเที่ยวอำเภอบ้านนาสารก็จบเพียงแค่นี้นะคะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถไปเที่ยวตามกันได้ค่ะ และผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ